ข้อ 25 นะครับ ถ้า a b c d เนี่ยเป็นจำนวนจริง ซึ่ง x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2เนี่ย คูณกับ ax บวก b จะเท่ากับ cx กำลัง3บวก dx บวก4ทุกจำนวนจริง x เลยนะครับ แล้ว a บวก b บวก c บวก d เนี่ยเท่ากับข้อใด ข้อนี้ก็สมการธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ เป็นพหุนาม ก็ถ้าเราเอามา กระจายพจน์แรกเนี่ย แล้วก็จับมันเท่ากับพจน์สุดท้ายเนี่ย พจน์หลังเนี่ย ก็สามารถที่จะหาค่าออกมาได้เลยนะครับ ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรเลย ก็ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2คูณกับ ax บวก b ใช่ไหมครับ จะเท่ากับ cx กำลัง3บวก dx บวก4ก็กระจายพจน์นี้ก่อน ก็คือ x กำลัง2ลบ 2x บวก1ใช่ไหมครับ คูณกับ ax บวก b ก็จะเท่ากับ ก็กระจายอีกนะครับ ให้มันกลายเป็นรูปกระจายหมดเลย ก็จะกลายเป็น ax กำลัง3บวก bx กำลัง2ลบ 2ax กำลัง2ลบ 2bx บวก ax บวก b นะครับ ทีนี้ก็ จับสัมประสิทธิ์ให้มันรวมกันนะครับ ก็ x กำลัง2ก็มี2ตัวนั้นก็จะกลายเป็นบวกกับ b ลบ 2a คูณกับ x กำลัง2สัมประสิทธิ์ของ x ก็มี2ตัวเหมือนกันครับ ก็เป็นบวกกับ a ลบ 2b คูณกับ x แล้วก็บวก b นะครับ แล้วก็จับมันเข้ากับพจน์หลังก็คือ cx กำลัง3บวก 0x กำลัง2บวก dx แล้วก็บวก4นะครับ ทีนี้ก็ พอทุกพจน์จับเท่ากันหมดแล้ว ทีนี้ก็มา ดูครับว่ามันตรงไหนตรงกันบ้าง ตัวนี้ b ครับต้องเท่ากับ4ชัวร์ๆเราก็เลยรู้เลยว่า b เท่ากับ4ทีนี้ a ลบ 2b จะเท่ากับ d ครับ แล้วก็ b ลบ 2a เท่ากับ0แล้วก็ a จะเท่ากับ c นะครับ รู้ค่า b ก็จะรู้หมดเลยนะครับ เพราะรู้ค่า b ปุ๊บก็จะมารู้ค่า a พอรู้ค่า a ก็จะรู้ค่า d แล้วก็ค่า c นะครับ b เท่ากับ4แล้วก็ a เท่ากับ4 b ลบ 2a เท่ากับ0แล้วก็ a ลบ 2b เท่ากับ d dog นะครับ ทีนี้ b เท่ากับ4ก็โอเค ทีนี้ก็มารู้อันนี้ครับ แทนค่า b ลงไปได้ว่า4ลบ 2a เท่ากับ0ก็จะได้ว่า a เนี่ยเท่ากับ2พอ a เท่ากับ2ปุ๊บก็จะได้มาว่า c เท่ากับ2เหมือนกัน แล้วก็ a ลบ 2b ใช่ไหมครับก็ a คือ2ลบกับ2คูณกับ b ก็คือ4ก็จะเท่ากับ2ลบกับ8ก็คือลบ6ก็คือ d ครับ ทีนี้ก็รู้หมดแล้วเขาถามว่าอะไรเขาถาม a บวก b บวก c บวก d ใช่ไหมครับ ก็คือ a คือ2 b คือ4 c คือ2และ d คือลบ6นะครับ ข้อนี้ก็ตัดกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็จะเหลือ2นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ2นะครับข้อ25